เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน กระผมนายนพรัตน์ ตระกูลรำ วันนี้กระผมจะมาพูดเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร เพราะคนส่วนใหญ่มักคิดว่าการมีเพศสัมพันธ์เป็นส่วนหนึ่งของความรัก และความรักก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต คนเราเกิดมาทุกคนไม่มีใครที่ไม่มีความรัก เพราะมนุษย์เราถูกสร้างขึ้นมาให้มีชีวิตและจิตใจ ยิ่งรักมากก็ยิ่งเสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์มาก แน่นอนครับ นานาจิตตัง ต่างคนต่างความคิด คนเราทุกคนมีต้นทุนชีวิตที่ไม่เหมือนกัน โตมาบนพื้นฐานครอบครัวที่ไม่เหมือนกัน ย่อมมีทัศนคติความคิดและมุมมองที่ไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะมุมมองเรื่องความรักครับ หญิงบางคนอาจจะคิดว่าการใช้กายแลกรักเป็นเรื่องที่ถูก หรือบางคนอาจจะคิดว่าการมีเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องสนุก คำว่าอย่าชิงสุกก่อนห่าม อาจจะใช้ได้แต่ในอดีต เพราะในปัจจุบันนี้ตามยุคตามสมัย วัยรุ่นเรามักมีความคิด และทัศนคติเกี่ยวกับความรักที่ผิดครับ บางคนคิดว่าการมีเพศสัมพันธ์ยิ่งได้มากก็ยิ่งเก่ง โดยลืมคำนึงถึงคุณค่าของตัวเอง คนในอดีตเขาคิดว่าการเป็นแฟนกันไม่จำเป็นต้องมีเพศสัมพันธ์กัน แต่ในคนปัจจุบันกลับคิดว่ามีเพศสัมพันธ์กันไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนกัน ซึ่งถือเป็นความผิดคิดที่ผิดอย่างมหันต์ คนเราไม่ว่าจะเกิดมารวยล้นฟ้าหรือจนติดดิน เราก็มีความเป็นคนและมีคุณค่าของความเป็นคนเหมือนกัน อย่าทำลายหรือประชดชีวิตด้วยการทำลายคุณค่าของตัวเอง ก่อนจะคิดหรือทำอะไร เราควรที่จะคิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่ให้มากๆ อย่าให้ความคิดเพียงชั่วครู่ ความสนุกเพียงชั่วคิดมาทำลายคุณค่าและชีวิตของเรา สวัสดีครับ